สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Melissa ในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Melissa ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Melissa นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครมากกว่านี้ที่สามารถแก้ทาง Melissa ได้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Melissa ได้นั่นก็คือเกรนเจอร์เพราะว่าตัวละครเกรนเจอร์เนี่ยเขามีระยะ skill ที่ค่อนข้างไกลนะครับทำให้เวลาที่ Melissa ยืนชนเลนกับเกรนเจอร์นะครับ Melissa จะเล่นได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าถ้าไปเล่นลึกมากเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดน skill ของเกรนเจอร์เนี่ยต่อเลือดมาได้นะครับเรื่องเอาปูทองหรือว่าเรื่องมาลาด creep เนี่ยก็จะทำได้ยากด้วยเช่นกันนะบวกกับตัวละครเกรนเจอร์นะครับก็ถือว่าเป็นนักยิงที่มีความคล่องตัวระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ skill ของเกรนเจอร์เนี่ยก็สามารถเอาไว้ใช้ในการหลบ skill ของ Melissa ได้นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Melissa ได้นั่นก็คือฟาซ่าก็เพราะว่าตัวละครฟาซ่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีระยะ skill ค่อนข้างไกลนะทำให้เวลาที่ Melissa จะเข้า fight เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าต้องมาคอยดูนะว่าฟาซ่าเขาเนี่ยจ่าย ulti ไปหรือยังเพราะว่าถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยจะเข้าไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับแถมตัวละครฟาซ่านะครับก็ยังเป็น mage นะครับที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีด้วยนะเพราะว่ามี skill ที่สามารถแปลงร่างเป็นนกได้นะครับทำให้ในเรื่องการไปเติม fight หรือว่าการเอาตัวรอดเนี่ยฟาซ่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับแถมฟาซ่าเนี่ยก็มี ซี ซี ด้วยนะครับแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Melissa นะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกเกราะโบราณ เกราะไหลลงทัณฑ์ วายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Melissa ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Melissa เราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าแล้วอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล Limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เน้น damage มากนะครับ เพราะว่า spell ที่ผมเอามาเนี่ยไม่ใช่กระตุ้นนะ แต่เป็นชาล้าง จริงๆก็อยากจะเอา spell กระตุ้นมานั่นแหละนะครับ แต่พอเจอศัตรูเขาหยิบโซล่าแล้วก็ฮิลด้ามาเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนใจนะ เน้นเอาตัวรอดดีกว่าครับ โซล่าโผล่เลนกลาง อย่างนี้น่าจะชัวร์แล้วครับว่าเขาเอาโซล่ามาโรมมิ่ง แล้วฮิลด้าเนี่ยเอามาเป็น อี เอ็กซ์ พี อีซุนชินเริ่ม buff ม่วงนะครับ ส่วนตอนนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะไม่เล่นแหลมมากนะครับ เลนทองเขาเป็นเลสลี่ด้วย
私は強くなるんだ。そのためなら何だって。
ตอนนี้เราก็ต้องระวังคาริต้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเข้าถึงตัวเราได้เนี่ย โอกาสที่ผมจะรอดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ
私ってつくづく環境に恵まれないの。
เหมือนจะมีคนมาครับเป็นโซละนะ และยังอยู่นะครับโซละ
私が私であるためだもの。
ฮิวด้ามากลาง
Enemy invading jungle.
และเลสลี่เริ่มเล่นลึกแล้วครับ แต่ flicker ออกค่อนข้างช้านะครับเลสลี่ เพื่อนเขาลงมาเติมล่างสองคน ปูทองซันได้ไปครับ เลสลี่น่าจะยังมาไม่ถึงครับเราก็เคลียร์ creep ฟรี
Request backup. An enemy has been slain. The enemy has
เต่าตัวนี้เป็นของศัตรูนะครับ
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？我慢比べしよっか。
กลับเลนครับ ปูทองเกิดนะครับ
あの村にいたら私は死んだも同然。
ไม่มีใครดักพุ่มครับ คาริต้าเพิ่งมา ต้องยอมจ่ายล้างนะ ไม่จ่ายเจ็บแน่นอนครับ
比べしよっか。
อ้าวแล้วเขาปิดผมไม่ได้ครับอย่างนี้ผมตามสุดแน่นอน
まだこっちは見せてなかった。
ได้มาแล้วครับหนึ่งคิว
私が死んでも
อิซูชินตอนนี้อยู่เลนกลางนะครับ
私だけが生き残っても明るい未来はなかったわ。
และเลนบนไม่น่าจะรอดแล้วนะฮิลดาโดน damage ไปหนักมากครับ เลนล่างน่าจะมีแค่เลสลี่นะ กลางโผล่สองแล้วครับ
呪いの気配。
อ้าวแล้วเจ็บนะแบบนี้ ยอมจ่าย flicker ไปครับ
Enemy battle spell on C D.
私は強くなる。
ผมสวนนะครับ
そのためなら何だって。
เลสลี่เจ็บมากครับ
Slain the turtle.
และถ้าเขากลับไม่ลึกเนี่ยผมว่าได้นะ
You have slain an enemy.
แล้วเขาโผล่แมปกันเกือบหมดแล้วนะอย่างนี้เราก็ฟรีเลยครับ เก็บทองสบายๆนะ น่าจะลงมากันแล้วครับแต่เราก็เก็บทองจากป้อมไปหมดแล้วนะครับถือว่าคุ้มละ แต่ปูทองด้วยเลยครับ
私が私であるためだもの。
ตอนนี้เงินทีมเรานำอยู่ สองพันเจ็ดร้อย อ้าวแล้วมีคนโดนดึง ไม่ทันได้ดำน้ำครับ เลนกลางมีฮิวด้า
されたらどうしよう。
โดดเข้ามาไม่ได้นะโซล่าติดบาเรียเรานะครับ
Control. Mega kill!
ตีป้อมให้แตกไปเลยนะครับ
Your team destroyed a turret.
あの村にいたら私は死んだ。
และซันเราเล่นสุดให้ครับได้อินซุนชินมาหนึ่งตัว โอ้ลำบากแล้ว ผมลึกไปนะครับพาเพื่อนไม่รอดเพราะว่าเมื่อกี้ฟังโก้เขาถอยแล้วนะแต่ผมดันไปหิวไง ถือว่าเล่นพลาดนะครับช็อตนี้ เต่าเกิดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นตรงเต่าด้วยนะครับรอบนี้เพราะว่าป้อมเราก็ได้มาแล้ว
Launch attack!
อือหือและเจอคาดิต้า
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
เจ็บมากนะ น่าจะตามไม่ทันครับ เต่าไม่น่าจะได้แล้วด้วยครับผมโดนลากมาค่อนข้างไกล
いつか会えたら、あの時言ってたお店。
เมื่อกี้เลสลี่เขาจ่าย flicker เลยเหรอ
The enemy has slain the turtle.
อ้าวถ้าโดนตบแบบนี้คาป้อมนะครับ
You destroyed a turret.
まだ
ไม่ต้องโดดเข้ามานะโซละ
こっちは見せてなかったわね。
いつか会えたら、あの時言ってたお店、連れてってね。
อ้าวแล้วคาริต้าตายด้วยครับ คุ้มมากนะครับ แถมฟังโก้เราก็รอดอีก ต่อไปผมจะออกปืนทำลายล้างนะครับ เอามาเพิ่มระยะการโจมตีเรา
あの村にいたら私は死んだも同然。
ตอนนี้ศัตรูอยู่ตรงกลางกันเยอะนะ
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた。
โปรแมปกันครบนะครับ กดอันติก่อนเลยครับ โซล่าจะเข้า ฮิลด้าก็จะเข้ามาเหมือนกันครับ แต่เข้ามาไม่ได้นะ หลอดใกล้จะเกิด
私が私であるためだもの。
You destroyed a turret.
โซล่า flicker เปิดไปแล้วนะ
An enemy has been slain. Unstoppable! Double kill.
โอ้โห เลือดเหลือสามร้อยครับ เลสลี่ เกือบได้นะครับ
You destroyed a turret.
โดนดึงแบบนี้ไม่รอดนะ ได้อีซุนชินมาแล้วครับ หลอดน่าจะเอาง่ายๆแล้วนะตัวนี้
Initiate retreat.
ผมขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับ แล้วค่อยไป โซล่ามา อันนี้เขาฝืนไปหรือเปล่า
まだ
โซล่า
こっちは見てたばかり。
เพิ่งจะเกิดแท้ๆนะครับ พุ่งใส่ผมเฉย
Gather up the Lord!
スカウトされたらどうしよう。
คาริต้าเขาก็ฝืนเหมือนกันครับ ฝืนมาล้านหลอด
Lord.
หลอดมาล่าง จะมีใครมาเคลียร์หลอดไหม
私は強くなるんだ。そのためなら何だって。
อีกทีมน่าจะไม่กล้ามาเคลียร์ลึกนะครับ อ่า โซล่าเรียบร้อยครับ จะมาเช็ค
Legendary!
呪いの気配。
คาริต้าเกือบตายครับ หลอดเข้าบ้านไปแล้วครับ ศัตรูยืนชนด้วยไม่ไหวแล้วครับเขาไม่มีตัวค้ำหน้าเลยสักตัวนะครับจะมายืนรับ damage เราตรงๆเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ
Victory!
ตอนนี้ค่า สิบสาม ตายศูนย์แล้วก็ assist เจ็ด ทำ damage ไป เจ็ดหมื่นสี่พัน ตีป้อมไป สองหมื่นสามพัน แทงไป สามหมื่นสองพัน แล้วก็เข้าร่วม fight เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.